คนละครึ่งเฟส 5 มาแล้ว มาติดตั้งแอปเป๋าตังพร้อมกับขึ้นทะเบียนกัน เข้าไปที่ Play Store ติดตั้งแอปเป๋าตังนะครับ พิมพ์ว่าเป๋าตัง ก็ขึ้นมาแล้ว กดเปิดนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จ มันจะขึ้นการจัดการข้อมูลการยืนยันตัวตนนะครับ เพื่อความปลอดภัยการใช้งานนะครับ ก็อ่านรายละเอียดแล้วก็รับทราบ ต้องกดยินยอมนะครับ ยืนยัน เสร็จแล้วเราต้องเตรียมบัตรประชาชนขึ้นมานะครับ ให้วางบนพื้นราบนะครับ หรือว่าบนโต๊ะให้เห็นทั้งตัวบัตร อย่าถือบัตรโดยการวางนิ้วบังนะครับ ก็คือวางราบกับพื้นนั่นเอง ไม่ต้องถือบนอากาศ กดปุ่มถ่ายรูปบัตรตรงนี้นะครับ ด้านล่างขีดสีน้ำเงิน กดนะครับ อนุญาตให้เป๋าตังถ่ายรูปและบันทึกวิดีโอนะครับ เพื่อให้เข้าถึงกล้อง ก็กดเฉพาะครั้งนี้แล้วกันนะครับ เราจะเห็นรูปลักษณะนี้นะครับ กรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ให้เราเอาไปวางบนบัตรประชาชนของเรา โดยด้านบนเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ แล้วด้านล่างเป็นรูปถ่ายเรา พอทำเสร็จนะครับ มันจะสแกนเลขบัตรประชาชนเราขึ้นมา ให้เราใส่เบอร์มือถือลงไปนะครับ เพื่อรับ OTP นะครับ พอกดเสร็จกดถัดไปนะครับ แล้วก็รอ OTP เข้ามาในเครื่องมือถือของเรา รหัสเนี่ยมีเวลา 3 นาทีต้องกรอกให้เสร็จภายใน 3 นาทีนะครับ ถ้าเกิน 3 นาทีให้เรากดขอรหัสใหม่ตรงนี้นะครับ 070529 นะครับ พอได้เสร็จนะครับ ให้เราทำการยืนยันตัวตนนะครับ ใครมีแอป krungthai next สามารถยืนยันด้วยแอป krungthai next นะครับ ในที่นี้ผมมีแอป krungthai next นะครับ ถ้าท่านไม่มีให้กดสแกนใบหน้านะครับ ก็ต้องใช้กล้องหน้าด้วยนะครับ มือถือของท่านต้องมีคุณภาพกล้องดีระดับหนึ่ง เข้าไปที่ krungthai next นะครับ ทำการล็อกอินโดยใส่รหัสพินหรือว่าใช้สแกนลายนิ้วมือหรือใบหน้า มันก็จะขึ้นว่ายืนยันตัวตนสำเร็จนะครับ อันนี้ก็จะง่ายมากสำหรับคนที่มี krungthai next นะครับ ก็กดเข้าไป มันจะส่ง SMS มาให้เราอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อยืนยันว่าเป็น krungthai next ของเรา อันนี้ก็จะส่งรหัสไปที่ซิมที่เราลงทะเบียนกับ krungthai next นะครับ ก็จะเป็น 301862 นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ 301862 นะครับ ก็สมัครแอปเป๋าตังสำเร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการสร้างรหัสพินเป็นตัวเลข 6 หลักนะครับ ก็กดลงไป พอได้เสร็จเพื่อให้การใช้งานครั้งต่อไปมันง่ายขึ้น เครื่องผมเนี่ยสแกนลายนิ้วมือได้ เราจะเปิดการใช้งานการสแกนลายนิ้วมือนะครับ เพื่อความรวดเร็วในการจ่ายเงิน ก็กดสแกน มันก็จะใช้ข้อมูลเดียวกับเครื่องของเรา อันนี้เราก็ได้แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการเติมเงินนะครับ เข้า G Wallet นะครับ กลับมาหน้าที่เป๋าตังนะครับ กดเติมเงิน ตรงนี้นะครับ เราจะเติมเป๋าตังกับกรุงไทยนะครับ เพื่ออัปเกรดของเรา ให้ผูกกับตัวนี้เลยนะครับ ให้เราทำการผูกกับแอปเป๋าตังเลยนะครับ เพื่อความสะดวกจะได้ไม่ต้องโอนเงินเข้ามาบ่อยๆ กดผูกบัญชี ผูกกับบัญชีกรุงไทยนะครับ ให้คลิกด้านขวาเท่านั้นนะครับ ผูกบัญชีกรุงไทย ใส่รหัสพินนะครับ เราก็จะต้องดำเนินการต่อบนแอปเป๋าตังนะครับ เพื่อยืนยันตัวตน บัญชีนี้ผมมีเงินอยู่ 9,000 กว่าบาทนะครับ กดยืนยัน รับ OTP นะครับ เพื่ออัปเกรดนะครับ ก็สังเกตว่าเรารับ OTP ถึง 3 รอบแล้วนะครับ ถึงขั้นตอนนี้ก็ใส่รหัสพินนะครับ 172061 เป๋าตังท่านก็จะได้รับการอัปเกรดแบบนี้นะครับ ก็กลับไปที่หน้าแรกนะครับ ไปที่ตรงหน้าหลักนะครับ ตรง G Wallet ของเรานะครับ อันนี้ก็คือเงินที่มีอยู่แล้ว ให้เรากดเติมเงินนะครับ เวลาเติมเงินครั้งต่อไปกดบัญชีกรุงไทยนะครับ ก็ใส่ยอดไปได้เลยนะครับ แล้วกดยืนยัน อันนี้ผมจะเติม 50 บาท กดยืนยัน ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ ก็โอนเข้าไป ก็ให้เราใส่รหัสพินนะครับ ของแอปเป๋าตัง เราก็จะได้เงินเข้าแอปเป๋าตังนะครับ ให้มันบันทึกนะครับ ลงเครื่องอนุญาต กดกลับไป เราก็จะมีตังใน G Wallet เพิ่มขึ้นเป็น 350 บาทนะครับ
คำเตือนในการขอสินเชื่อนั้นควรกู้จากแหล่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยรองรับ เนื่องจากการกู้นอกระบบหรือว่าแอปที่ไม่ได้รับการรองรับนั้นมีความเสี่ยง หากสนใจสามารถแอดไลน์มาพูดคุยกันได้ที่แอดนักกู้พันใหม่